เอาเอาขึ้นไปอีก เอาไปห่อไข่ให้ได้เอาไปห่อไข่ให้ได้
ขึ้นเร็ว
เอา โอ้ อันนี้ขานี่ไม่สมศักดิ์ศรีเลย
เอ้ย
ขานี่ไม่สมศักดิ์ศรีเลย
เร็วเร็วเร็ว
เข้าแล้วต้องเอาให้ถึงเอาให้ถึง เอาให้ถึงเอาให้ถึง โอ้ ผมว่ายานหมดก่อนเอาไปใช้งานเนี่ยดูแล้ว
เออ เออ เออ
ได้ได้อนุโลมได้เอา เล่นแต่อย่านอนแต่อย่านอน เอาเฮ้ยเฮ้ย ได้ทุกท่าแต่อย่านอนได้ทุกท่าแต่อย่านอน ได้ทุกท่าแต่อย่านอนเอาเอาให้ถึงแอวเอาให้ถึงแอวเอาให้ถึงไข่ พอไข่ได้ถือว่าประสบความสำเร็จ เอาเอา ถึงไข่ได้ถือว่าประสบความสำเร็จ โอ้ โอ้ อะไร